ครับ
ผมอยากไป DR หมอ
อ๋อได้ครับ เดี๋ยวเป็นคุณแบงค์
เดี๋ยวพี่แบงค์มันจะไม่มีเวลาคุย DR เพราะว่า DR
หลายตัวเลย
เลิกสนุกขึ้นนะมันมีจังหวะถอยแรงๆนะผมเห็นนะ
ใช่ครับหลายตัวเลยครับ
บาบาอะไรเงี้ยลงมาแรงวันก่อน
ครับ
ผม recommend ให้ไม่ทัน บางทีมันไวไปเราก็แก่แล้วนะก็งงๆนิดหน่อยนะ
<laughs> เอามีเวลา7 นาทีเลยคุณแบงค์ตามสะดวกเลยมา
มาไปเลยแมกนัมไปกันที่รบกวนพี่หมอเปิดเดี๋ยวเปิดการ์ดนะคะ
<laughs> ได้เลยครับ
ก็นี่เลยJP
เออเออ
Morgan ของอเมริกาค่ะ JPMUS ค่ะ
เออ
JPNUS
JPM นะคะ
อ๋อ JPM นะครับโทษที
ใช่ JP Morgan ค่ะ
ครับ
งบเพิ่งออกมางบก็โอเค
เป็น06หรือ 1
06 อ่ะเล็กสุด
06
1 19มี06มี19 นะ
06 เลยก็ได้ค่ะได้เลย
06นะครับ นี่
06อันนี้ก็ของเกียรตินาคินค่ะค่ายผู้ออกนะคะ
อ๋อครับ ครับ
ค่ะ
เนี่ยมันมีจังหวะกลางคืนเนี่ยกระแทกลง
อันนี้
ครับ
3.30 บาทอ่ะกลมกลม
ครับ ประมาณเส้น20วันอ๋อเส้น 20 วันเกิน
สวยสวย สวย
เส้น50วันพอดี
เป็น50 วันสวยกว่าเด้งลงทุกทีเด้งทุกทีน่ะนะ
ครับ ครับนี่ฮะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่าเวลาลงที่เส้น50วันเป็นแนวรับสำคัญแล้วก็ เด้งนะคะ
ครับผม
ตีสัก 3.28 JP Morgan 06 ค่ะ
อืมครับ มาตัวต่อไปเลย
ตัวหนึ่งละได้ละ
แล้วก็ไปลูกรักของหนู NVDA 80 NVIDIA จ้า NVDA
เออมันมีหลักในการเล่นหุ้นอยู่อันหนึ่งนะ คือก็ห้ามรักหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป
นั้น อันนี้กิ๊กก็ได้
เออ
คบไว้ก็ได้ตลอด
เออคือเขาห้ามหลงรักหุ้นตัวใดตัวหนึ่งเป็นพิเศษอันนี้เป็นกฎเลยนะ
ไม่ผูกมัด
อืม
จริงค่ะเพราะว่าจะทำให้เรามีไบแอส เพราะฉะนั้น
เออเราจะ bias เราจะเล่นมันอยู่ตรงนั้นน่ะ
กิ๊กของหนู NVDA 80แนวรับ29 บาท
ครับ แถวแถวเส้น 50
หุ้นนี้ธีม AI
เส้น20วันจะอยู่ประมาณ29.75นะครับพอได้นะครับนี่ฮะ RSI แค่53ถ้าเป็นเส้น50อยู่28.75ครับประมาณ
ตัวต่อไปกันเลยนะคะPANW
PANW
80
80นะครับ อินเทอร์เน็ตก็จะ
เป็นเส้น
งอแงนิดนึง ตามสภาพอากาศ
นี่
อันนี้เข้าใหม่
ฟ้าฝนฟ้าฝน
เนี่ยเข้าใหม่นี่
อันนี้ลงมาที่แนวรับได้นะ จังหวะย่อ
ครับ
ใช่พวกนี้กลุ่มเทคทั้งนั้น
อันนี้ทำอะไรเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย
Palo Alto ค่ะ
เออรู้แล้วรู้แล้วอ่านออกแต่ว่ามันทำอะไร
ไม่หนูประวิงเวลาเพราะว่าหนูก็จำได้ไม่ครบ
อืม
เออเปิดตารางเฮ้ยเราทำตารางว่ามันทำอะไรอยู่แล้วไม่เห็นมันก่อนแบงค์ทำอ่ะ
สิ่งเขาเรียกอะไร โอ้โหนั่งทำทั้งวันทั้งคืนเนี่ย Palo Alto ทำอะไรเขาเรียกว่าที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยด้านไซเบอร์ค่ะ
<laughs> อ่า
เออโอเค
แม่
เกี่ยวกับกลุ่ม Cyber Security
อืมอืมอืม
เนี่ยตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ลงมาจาก overbought แล้วนะเนี่ยได้เลยครับ
ได้ไหมหมอนะ อืม
แถวนี้ได้เลยก็พอได้ลุ้นเพราะว่ามันเป็นขาขึ้นอยู่แต่ต้อง ถ้า stop loss ผมว่าเอาเส้นสีม่วงเนี่ยแถว 6.75 stop loss ก็ได้ครับ เนี่ยเส้นสีม่วงเนี่ย
ได้ครับ แต่ต้องวาง stop loss ไว้ด้วยนะเวลาเล่นพวกนี้นะ
ใช่ครับเวลาที่มันเข้าใหม่ๆเนี่ยเวลามันขึ้นสูงๆเนี้ยมันจะเทลงเนี่ยเดี๋ยวหาจุด stop loss ไม่เจอ <laughs> ลำบาก
อืม
นั้นอเมริกาเอา3ตัวนี้นะคะเดี๋ยวแบงค์
ครับ
ได้ครับเอาไม่ต้องเยอะเอาไม่ต้องเยอะเพราะว่าเขาได้จำได้เนาะ
ส่งสรุป ใช่ ได้เดี๋ยวส่งสรุปให้มี JP Morgan มีNVIDIA แล้วก็ Palo Alto ค่ะ ไปกันที่ฝั่ง จีนฮ่องกงกันเลยจ้า
จีน
ตัวแรกเลย
อ่า
Tencent ค่ะ
เออเป็นเซ็นลงไหมเมื่อก่อนพี่เห็นบาบาลงอ่ะพี่สนใจมาก
ใช่ เดี๋ยว Tencent บาบาไปตู้3ตัวนี้พอ
<laughs>
โอเคโอเค
เทนเซ็นนี้ก็นี่ฮะพอดีพอดีเลยพี่เปียกเนี่ย
เนี่ยลงมาที่แนวรับพอดีเออมันลงมาที่เส้น50 วันพอดี
แต่ใครดูกราฟผมส่งให้ตอนเช้าๆนะครับช่วยดูนิดนึงนะครับ เนี่ยฮะ เนี่ยผมนี่ฮะเก็งกำไรนะครับเนี่ยฮะ เขียนไว้ให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยคำแนะนำ
ครับ
<laughs> เนี่ยถ้าใครซื้อไปก็ได้ละนะเดี๋ยวก็ไปลุ้น 25.75 นะครับแนวรับนะครับแต่ตอนนี้ก็ซื้อได้
ได้หุ้นครับได้หุ้น
แต่ตอนนี้ก็ซื้อได้เพราะว่า RSI มันแค่47พี่เปียก
อืมโอเคโอเค
ได้ เด้งที่50เส้น 50 วันนะครับเด้งที่เส้น50วันพอดี
แล้วก็
เออ
ไปตู้ค่ะ BIDU
ทำอะไรเนี่ย
Search Engine ของจีนค่ะถ้าอเมริกามี Google เป็น Search Engine จีนก็มีไปตู้เนี่ยแหละค่ะที่จะเป็น Search Engine
ก็เหมือนกันนะ ยังไม่ถึงเส้น50 rebound เหมือนกันนะ
อืมอืม
แนวรับตามเส้นค่าเฉลี่ยก็ 4.78 ก็ตีไป 4.8 ก็ได้หรือจะซื้อตรงนี้ก็ได้เลยเพราะว่า RSI มันได้แค่ 47 นะ
ไม่ได้ ครับ
47 ได้เลย แนวต้านอยู่6 บาท
ตัวสุดท้าย
10นะแนวต้านอยู่6บาท 10
ให้ไวน้องให้ไวเหลือ1 นาทีกว่าแล้ว
สุดท้ายบาบาจ้าบาบา
เออให้ไวให้ไวโอ้อย่าลีลาเยอะ
โอ้ชอบลีลาซะด้วยสิ
เอออย่าลีลาเยอะ เนี่ยลงมาที่เป็นแถบเลยนะผมเห็นแล้วหุ้นจีนลงมาเป็นแถบเลยที่แนวรับเลยเห็นแล้ว
ครับ แต่ผมนั่งทำเมื่อคืนเลยนี่เห็นทุกตัวเลยพี่เปียก มีอยู่
เออ
40กว่าตัวนะฮะที่ผมส่งไปให้เมื่อวานตอนเมื่อเช้าเนี่ยครับ ถ้าใครดูก็ได้ละวันนี้ต้องได้หุ้นแล้ว
ครับ
เนี่ย
ต้องได้เงินนะ
ใช่ครับ บาบ้า80ก็แนวรับมันจริงๆมันเป็น6บาท30 6บาทประมาณนี้ครับแต่ว่ามัน rebound ตรงนี้ก่อนนะพี่เปียกแถว6บาท 45ครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ซื้อได้นะเพราะว่า RSI มันแค่ครึ่งเดียวเอง50เอง นะเพราะว่าห่างจากนู่นเลย7บาท80ไปอีกไกลเลยนะ
ครับ
ถ้าใครดูก็ประมาณนี้ครับ
เรียบร้อยเทนDR จีนนะคะ สรุปมี Tencent ไป่ตู้บาบาค่ะ
อืม
เวลาเป๊ะเลยพอดีเลย
จบ พอดี
ก็เนี่ยฮะ
ใจเจียนหวานอัน
เราก็เห็นภาพตลาดและภาพรวมแล้วก็หุ้นหลายกลุ่มนะที่น่าสนใจแล้วก็ DR นะครับเมื่อกี้เด็ดๆเลยนะใครสนใจก็ไปดูตอนเช้านะผมส่งกราฟให้ทุกเช้านะครับวันนี้ขอบคุณพี่เปียกขอบคุณคุณแบงค์นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับแบงค์ครับ
สวัสดีเจ้า